พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม สัปดาห์ที่ 3 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่าน จากหนังสือกันดารวิถีบทที่ 24 ข้อ 2 ถึง 7 และข้อ 15 ถึง 17 ในครั้งนั้น บาลาอัมเงยหน้าขึ้น เห็นอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ตามเผ่าของตน พระจิตของพระเจ้าเสด็จมาเหนือเขา เขาจึงกล่าวคำทำนายเป็นบทประพันธ์ดังนี้ คำทำนายของบาลาอัมบุตรของเบโอ คำทำนายของบุรุษผู้มีตาเห็นไกล คำทำนายของผู้ที่ได้ฟังพระวาจาของพระเจ้า ผู้เห็นนิมิตของพระผู้ทรงสรรพานุภาพ เมื่อเขาเข้าฌาน ตาของเขาก็เปิดออก ยาโคบเอ๋ย กระโจมของท่านช่างงามจริง อิสราเอลเอ๋ย ที่อาศัยของท่านช่างงดงาม เหมือนลำธารที่แยกออกเป็นหลายสาย เหมือนสวนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เหมือนต้นหางจระเข้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปลูก เหมือนต้นสนสีดาที่อยู่ริมน้ำ น้ำจะไหลออกจากถังของเขา และพันธุ์พืชของเขาจะมีน้ำอุดมสมบูรณ์ กษัตริย์ของเขาจะยิ่งใหญ่กว่าอากาศ อาณาจักรของเขาจะเป็นที่ยกย่อง เขาจึงกล่าวคำทำนายเป็นบทประพันธ์ดังนี้ คำทำนายของบาลาอัมบุตรของเบโอ คำทำนายของบุรุษผู้มีตาเห็นไกล คำทำนายของผู้ฟังพระวาจาของพระเจ้า ผู้เห็นนิมิตของพระผู้ทรงสรรพานุภาพ เมื่อเขาเข้าฌาน ตาของเขาก็เปิดออก ข้าพเจ้าเห็นเขาแต่ไม่ใช่บัดนี้ ข้าพเจ้ามองดูเขา แต่ไม่ใช่จากไกลๆ ดาวดวงหนึ่งกำลังขึ้นมาจากยาโคบ คทาอันหนึ่งกำลังขึ้นมาจากอิสราเอล บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 23 ถึง 27 เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในพระวิหาร ขณะที่ทรงสั่งสอนประชาชนอยู่นั้น บรรดาหัวหน้าสมณะและผู้อาวุโสของประชาชนเข้ามาพบพระองค์แล้วทูลถามว่า ท่านมีอำนาจใดจึงทำเช่นนี้ ใครมอบอำนาจนี้ให้ท่าน พระองค์ตรัสตอบว่า เราขอถามท่านอย่างหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าท่านตอบ เราก็จะบอกท่านว่าเราทำเช่นนี้ด้วยอำนาจใด พิธีล้างของยอห์นมาจากไหน จากสวรรค์หรือจากมนุษย์ บรรดาสมณะและผู้อาวุโสของประชาชนจึงปรึกษากันว่า ถ้าเราตอบว่ามาจากสวรรค์ เขาก็จะถามว่า แล้วทำไมท่านจึงไม่เชื่อยอห์นเล่า ถ้าเราตอบว่ามาจากมนุษย์ เราก็เกรงกลัวประชาชน เพราะทุกคนคิดว่ายอห์นเป็นประกาศก เขาจึงทูลตอบพระเยซูเจ้าว่า เราไม่รู้ พระองค์จึงตรัสว่า เราก็ไม่บอกท่านเช่นเดียวกัน ว่าเราทำการเหล่านี้โดยอำนาจใด
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัตตาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ วันนี้พระวรสารพูดถึงการพิพาทระหว่างพระเยซูเจ้ากับผู้นำทางศาสนาในยุคนั้น หลังจากที่พระองค์ทรงขับไล่พวกพ่อค้าออกจากพระวิหารแล้ว บรรดาสมณะและผู้อาวุโสของประชาชนก็ต้องการรู้ว่าพระเยซูเจ้าทรงใช้อำนาจอะไรกระทำเช่นนั้น บรรดาผู้มีอำนาจทั้งหลายถือว่าตนเป็นนายเหนือทุกสิ่ง และคิดว่าไม่มีใครทำอะไรพวกเขาได้ หากพวกเขาไม่อนุญาต ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงโจมตีพระเยซูเจ้าและหาทางฆ่าพระองค์ในราวปีคริสตศักราช 70 ถึง 7 ถึง 80 ซึ่งเป็นสมัยที่พระวรสารถูกเขียนขึ้นมา เหตุการณ์ทำนองนี้ก็ได้เกิดขึ้นกับกลุ่มคริสตชน คนที่ต่อต้านอำนาจของอาณาจักรโรมันก็ต้องถูกเบียดเบียน มีคนจำนวนหนึ่งไม่ต้องการถูกเบียดเบียน จึงพยายามหาทางประนีประนอม ระหว่างแผนการของพระเยซูเจ้ากับแผนการของอาณาจักรโรมัน โดยยอมเข้าพิธีสุนัตเพื่อไม่ต้องถูกเบียดเบียน การพูดถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างพระเยซูเจ้ากับผู้มีอำนาจทางศาสนาในสมัยนั้น มีประโยชน์สำหรับคริสตชน เพื่อพวกเขาสามารถดำเนินชีวิตต่อไปท่ามกลางการเบียดเบียนโดยปราศจากความกลัวและไม่ยอมให้อุดมการณ์ของอาณาจักรโรมันเอาประโยชน์จากพวกเขา ทุกวันนี้เหตุการณ์ทำนองนี้ก็ยังเกิดขึ้น ไม่ว่าในสังคมพระศาสนาจักรหรือในครอบครัว ผู้มีอำนาจต้องการใช้อำนาจควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับว่าตนเป็นนายเหนือชีวิตของประชาชนในทุกแง่ทุกมุม พวกเขาเบียดเบียนแม้กับบุคคลที่มีความคิดต่างจากพวกเขา ในขณะที่ เราอ่านและรำพึงพระวรสารในวันนี้ ขอให้เราระลึกถึงสิ่งนี้อยู่เสมอ ในขณะที่พระเยซูเจ้ากำลังสอนประชาชนอยู่นั้น บรรดาหัวหน้าสมณะและบรรดาผู้อาวุโสของประชาชนเข้ามาหาพระองค์และถามว่า ท่านมีอำนาจใดจึงทำเช่นนี้ ใครมอบอำนาจนี้ให้ท่าน แล้วพระเยซูเจ้าก็ทรงเดินไปรอบๆบนลานของพระวิหาร พวกเขาอยากรู้ว่า พระองค์ทรงกระทำสิ่งเหล่านี้ด้วยอำนาจจากไหน พวกเขาไม่ได้ถามว่าอะไรคือเหตุผลแท้จริงที่ผลักดันพระเยซูเจ้าให้ขับไล่บรรดาพ่อค้าออกจากพระวิหาร แต่ถามเพียงว่าพระองค์ทรงใช้อำนาจจากไหนกระทำสิ่งเหล่านั้น พวกเขาคิดว่าตนเองมีสิทธิควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง และไม่อยากเสียอำนาจนี้ไป พระเยซูเจ้าไม่ได้ปฏิเสธที่จะตอบ แต่พระองค์ทรงแสดงให้พวกเขาเห็นว่าทรงมีอิสระและไม่ขึ้นกับผู้ใด พระองค์ตรัสตอบว่าเราขอถามท่านอย่างหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าท่านตอบเราก็จะบอกท่านว่า เราทำเช่นนี้ด้วยอำนาจใด คือพิธีล้างของยอห์นมาจากไหน จากสวรรค์หรือจากมนุษย์ นี่เป็นคำถามที่ชาญฉลาด ซื่อเหมือนนกพิราบ แต่ฉลาดเหมือนงู แต่คำถามของบรรดาปรปักษ์ของพระเยซูเจ้า แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่มีความจริงใจ สำหรับพระเยซูเจ้าพิธีล้างของยอห์นมาจากสวรรค์ มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เองก็ยังรับพิธีล้างจากยอห์น ตรงข้ามผู้มีอำนาจกลับวางแผนประหารชีวิตของยอห์น พวกเขาแสดงให้เห็นว่าไม่ยอมรับข่าวสารของยอห์นและถือว่า พิธีล้างของท่านมาจากมนุษย์ไม่ใช่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า บรรดาสมณะและผู้อาวุโสตระหนักดีว่า คำถามมีความสำคัญ พวกเขาจึงปรึกษากันว่าถ้าเราตอบว่ามาจากสวรรค์ เขาก็จะถามว่าแล้วทำไมท่านจึงไม่เชื่อยอห์นเล่า ถ้าเราตอบว่ามาจากมนุษย์ เราก็เกรงกลัวประชาชน เพราะทุกคนคิดว่ายอห์นเป็นประกาศก ดังนั้นเพื่อมิให้เป็นการเสี่ยงจนเกินไป จึงตอบพระเยซูเจ้าว่าเราไม่รู้ ซึ่งเป็นคำตอบของนักฉวยโอกาสที่คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตนเท่านั้น สิ่งที่เขาพยายามปกป้องไว้ก็คืออำนาจเหนือประชาชนที่พวกเขาไม่ยอมให้สูญเสียไป อันที่จริงพวกเขาก็ได้ตัดสินใจแล้ว คือ ประหารชีวิต พระเยซูเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าเราก็ไม่บอกท่านเช่นเดียวกันว่า เราทำการเหล่านี้โดยอำนาจใด การขาดความจริงใจ เป็นเหตุให้พวกเขาไม่มีความเหมาะสมที่จะได้รับคำตอบจากพระเยซูเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน